ให้กินพิเศษหน่อยแยกต่างหาก เอา ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวกินเท่าๆกัน พิเศษกว่าตัวอื่นหน่อย กินสูงกว่าเขาเลย <laughs> งั้นไม่ทันนะครับนี่ทำให้กินอย่างนี้ กินไปให้อิ่ม ต้องเฝ้านะครับผมไม่เฝ้านี่ไม่ได้กินน้องๆจะทะเลาะกันนะครับแล้วครับผม ไม่กินแล้ว เอาลงให้เพื่อนกินเอาลงมาข้างล่าง อึ๊บ นี่นะครับ พี่กินอิ่มแล้วเขาไปกินน้ำกันนะครับนี่ก็ไม่ได้เอาน้ำมาไว้ตรงนี้นี่ก็ตักมาให้กินพิเศษหน่อยเอา <laughs> ดูแล วี ไอ พี หน่อยนะครับนี่ น้ำก็ส่งถึงที่เลย เอาอีกไหม น้ำดื่ม กินทั้งขนมทั้ง อาหารทั้งข้าวผสมกันเลยอาหารกระป๋อง วันนี้อิ่มพิเศษหน่อยข้าวติดหัว เดี๋ยวว่างไปอาบน้ำให้เนาะ โตไวนะครับนี่น้องๆเนี่ยแป๊บเดียวเอง น้องๆอิ่มก็เดี๋ยวไปล้าง อุปกรณ์เก็บก่อนนะครับผม ของใช้ก็สำคัญนะครับผม ใช้แล้วก็ทำความสะอาดไว้ รอบหน้าเราก็ได้มาใช้ใหม่อีก จะสะดวก ถ้าเราไม่ล้างเก็บไว้แล้วรอบหน้ามาก็หาใช้ลำบาก อีกอย่างก็สุขภาพน้องๆด้วยนะครับ เวลาเราคว่ำไว้แห้งเราก็จะดูน่าใช้นะครับผม ที่เหลือก็มีมาเสริมนะครับนี่มาเรื่อย นู่นอิ่มแล้วข้างหลังก็หยอกเพื่อนนะครับผม นะ หยอกเพื่อน เขาหยอกเพื่อนได้นะครับแต่เพื่อนหยอกเขาไม่ได้เอาแบ่งกันกิน เอาอาหารให้เด็กๆนะครับผมก็วางไว้ตรงหนำแบบนี้แหละ ว่างจากภารกิจก็จะเอาอาหารมาให้เด็กๆนะครับผมก็ใส่ไว้ที่ ที่ใส่อาหารนะครับผมวางไว้ตามมุมห้องนะครับผม ตรงไหนที่เขาชอบนอนชอบเล่นก็จะวางไว้เขาหิวก็มากินเองนะครับผมก็จะผูกเปลนอนบนนี้แหละครับนี่ อันนี้ก็เปลนอนผูกกับ ไม้นะครับผมก็จะมีไม้ปักไว้นะครับสำหรับผูกเปลกลางคืนผมก็จะนอนตรงนี้ทุกคืนนะครับน้องๆก็มานอนเฝ้าด้วยตลอด หลายตัวนะครับเขาก็มานอนอยู่กับผมนี่แหละ บางวันที่ฝนตกหรืออากาศหนาวหน่อยนะครับผมจะก่อฟืนไว้ ก่อฟืนบริเวณนี้แหละครับนี่น้องๆก็มานอนรอบนี้แหละมาผิงไฟกันนะครับ หลายตัวเลยนี่ ท่านเสาะกราว นอนเฝ้าตลอดเลยไม่ไปไหน ส่วนนี้ก็ท่านเมียนพระนะครับ ไงละเมียนพระ <laughs> เป็นพี่น้องกันนะครับสองตัวนี้นี่ นี่ท่านเสาะกราว อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยน่ารักมาก เอาหมีขาวมานี่มา ส่วนนี้ก็ท่านหมีขาวนะครับนี่ ส่วนนี้ก็ท่านหมีขาวนะครับท่านก็วิ่งเล่นไปมาแถวนี้แหละ ท่านเป็นพี่ใหญ่นะครับ เขาก็จะเป็นตัวคุมฝูงนะครับเพราะเขาเป็นตัวอาวุโสแล้ว รู้ความนะครับนี่ รักน้องๆมากเลยเวลาให้อาหารอะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินก่อนเขาจะรอให้น้องๆกินก่อนนะครับ ไงล่ะ ไปเล่นมาเหนื่อยสิ หอบเลยไปวิ่งมา ไปไปวิ่งเล่นต่อไป คืนนี้ก็จะนอนตรงนี้นะครับนอนทุกวันน้องๆก็นอนเฝ้าด้วย ผมนอนนี้น้องๆเขาจะได้มีเพื่อนด้วยนะครับอุ่นใจดี เวลาใครอะไรไปมาเนี่ยเขาจะเห่าก่อนเลยนะครับผมคนที่แปลกหน้าเนี่ยเพราะว่าเขาได้เป็นเวรยามอย่างดีเลย นี่เวลากลางคืนไปเข้าเวร น้องๆก็ตามไปเข้าเวรด้วยนะครับหลายตัวเลยที่ไปเข้าเวรด้วยนะครับผม นำทีมโดยพี่ใหญ่หมีขาวเนี่ยรู้ความมากๆเลย ผมจะนั่งเปลเล่นก่อน ผมก็นอนเล่นบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นที่ใส่อาหารให้น้องๆนะครับผม ผมก็ล้างไว้อย่างอย่างดีแล้ว นี่ความไว้อย่างสะอาดนะครับ ที่ใส่อาหารที่คลุกอาหารให้น้องๆมีท่าน เอฟ ซี ใจดีนะครับผมส่งอาหารกระป๋องมาให้ผมก็จะเก็บไว้คลุกให้กับหัวอาหารนะครับผม คลุกข้าวด้วยผสมกันน้องๆจะได้กินดีนะครับผมเขาจะกินแบบกินได้หมดนะครับจะกินอร่อย นี่ เดี๋ยวเก็บภาชนะนี้ไว้ก่อน ผมไปภารกิจข้างนอกมานะครับ แล้วก็มีข้าวเหลือ ข้าวที่เขามาส่งให้กิน ผมก็ เอามาด้วยนะครับเหลือผมก็แบกใส่เป้มาด้วยเอามาไว้ให้น้องๆนี่แหละ ทุกครั้งที่ไปภารกิจข้างนอกถ้ามีข้าวเหลือเยอะ ก็แบบนี้ทุกครั้งนะครับ จะติดเป้มาด้วยเพื่อน้องๆนี่แหละคิดถึงเขา เวลากลางคืนอะไรเรา อยู่ในฐานอย่างเงี้ยเราเข้าเวรอะไรเขาก็จะได้เป็นเพื่อนเรานะครับเข้าเวร แม้กระทั่งนอนเนี่ยผูกเปลนอน กลางคืนนอนตรงขนมผมเนี่ยน้องๆก็จะเฝ้าตลอดเลยนะครับผมเฝ้ารอบนี้แหละ เขาเคยอยู่ด้วยแล้วก็ผูกพันนะครับ เลี้ยงเขาก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน เดี๋ยวค่อยคลุกให้ นี่ก็มีขนมให้เด็กๆ ขนมพี่ เอฟ ซี นะครับ ส่งมาให้ นี่ก็มีขนมพี่ เอฟ ซี ใจดีนะครับ ที่ส่งมาให้ นี่ โอ้ท่านน่ารักกินใหญ่เลยอร่อย เอา ตรงมุมตรงห้องก็วางไว้นะครับ กินไม่อร่อยมันกินตรงนี้ เอาไปทุกตัว นี่ เอาเมียนปลา เอา เอานี่ แดง ทำยังไงก่อนสวัสดีครับก่อน <laughs> ท่านแดงเอา มีขาวไหม เอา เอาเมียนพระ ไปไหนไปเล่นไหนหมดละเนี่ย เอาแดงเอาอีก แดงกินเก่งมากนะครับ อร่อย ขนมน้องๆเนี่ย น้องๆกินอร่อยนะครับ เนี่ยชอบกินมากเลย ท่านน่ารักท่านก็เป็นโรคผิวหนังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรักษาอยู่ เอายาทาให้ท่านนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแหละ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม นี่ก็ให้กินยาด้วยผิวหนังก็เริ่มแห้งขึ้นนะครับผม ไม่ค่อยเกาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พยายามจะรักษาน้องให้หายนะครับผม เอามามา กินขนม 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 เอา อร่อยไหม เอาท่านมีขาว อร่อยไหม อร่อยแหละ เอา เดี๋ยวคลุกข้าวให้ก่อนนะ อาหารก็เริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเติมให้นะครับ ผมก็จะมาเติมอาหารให้เด็กๆนะครับผม เติมอาหารให้เด็กๆก่อนนะครับผม ใส่ให้เต็มเลย อืม ให้เต็มไว้ น้องหิวตอนไหนก็มากินตอนนั้นนะครับ ปิดฝาไปแน่นๆ โอเค นี่ อาหารเต็มแล้ว วางไว้ตรงมุมห้องนี่นะครับ เด็กๆก็จะ หิวก็มากินกัน ตรงนี้ก็ได้อ่ะ น้องๆหิวก็มากินน้ำด้วยนะครับผม กินหัวอาหารด้วยกินน้ำด้วย กินไปเดี๋ยวจะคลุกอาหารให้ เจ้าสองขาก็ไปเล่นอยู่นะครับผม เดี๋ยวค่อยไปตาม น้องๆไปเล่นข้างนอกอยู่ อ่ะเราจะคลุกอาหารให้เด็กๆก่อน คลุกใส่อาหารกระป๋องนะครับผม นี่ มีขาวมา ผสมให้เขากินประจำนะครับ เขาเคยกินเขาก็จะ จำได้ ก็เหมือนเรานั่นแหละถ้าอาหารไม่ถูกปากก็ยังไงอยู่นะครับ เหมือนกัน เรากินเรา เรากินไปแล้วเวลาแตะลิ้นน่ะถ้าไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยนะครับแต่ถ้าอร่อยก็จะกินได้เยอะ ทำให้เจริญอาหารนะครับ นี่ เอาถุงไว้ก่อน แล้วก็เอาน้ำมาด้วยนี่ น้ำนี่แหละล้างมือผมเตรียมเตรียมน้ำนี้นะครับ ไว้ล้างมือจะได้ไม่ติดมือนะครับ เปิดกระป๋องก่อน ให้น้องรอก่อนนะครับ อาหารกระป๋องเนี่ยจะคลุกใส่ให้เขาได้รสชาติได้กลิ่นนะครับผม ก็จะได้กลิ่นดีมีขาวใจเย็นอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวไว้กินพร้อมกัน <laughs> เอา คลุกแค่พอหอมนะครับผม เอาใส่อีก ใจเย็นมีขาวใจเย็นอย่าเพิ่งกินรอน้องก่อน รอกินพร้อมกัน หอมนะครับหอมมากเลย จะต้องทยอยคลุกให้นะครับผม อาหารกระป๋องก็มีไม่ค่อยเยอะแต่ว่าจะผสมคลุกให้เรื่อยๆ อ่ะใช้น้ำนี้แหละ นี่มือให้ให้เขาจะได้ไม่ต้องติดมือเวลาคลุก ใจเย็นหมีขาวใจเย็น โอ้โห เอาให้กินก่อนก็กินไปเป็นพี่ใหญ่เขา กินไปเลย ห้ามไม่อยู่หรอก ตัวเดียวเองให้สิทธิพิเศษหน่อย ให้แต่เจ้าสองขามาเยอะแล้วก็ให้พี่ใหญ่บ้างพี่ใหญ่เป็น เป็นตัวคุมฝูง เอาให้อร่อยละ หอมมากๆเลย ขนาดผมคลุกเองผมยังรู้สึกหอมเลยนะครับนี่ ทำให้เจริญอาหารเลย คลุกข้าวแล้วก็อาหารกระป๋อง อาหารเม็ดด้วย คลุกได้แล้วครับผมจะให้ดู นี่ น่าทานมากๆครับลองชิมดู อืมอร่อยนะครับ เดี๋ยวกินพร้อมกัน เคไปกินข้างนอกดีกว่า เดี๋ยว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 วางไว้ก่อน ให้กินพิเศษหน่อยแยกต่างหาก เอา ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวกินเท่าๆกัน กินเท่าๆกันนะครับผม ใส่รางให้อย่างนี้แหละกินได้จะไม่ทะเลาะกัน อาหารนี้เนื้อ เอาให้สองขา พิเศษก็ตัวอื่นหน่อย กินสูงกว่าเขาเลย <laughs> งั้นไม่ทันนะครับนี่ทำให้กินอย่างนี้ กินไปให้อิ่ม ต้องเฝ้านะครับผมไม่เฝ้านี่ไม่ได้กินน้องๆจะทะเลาะกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ พาบ้านๆให้นะครับอีกฝั่งหนึ่งผมก็ให้ดูแลฝั่งนี้ มีหลายตัวนะครับ แบ่งกันกินเอา อิ่มยัง น้องเริ่มเอาจมูกเขี่ยอาหารแล้วเริ่มอิ่มแล้วจะมีเมียนพระกระเซาะกราวนะครับผมไปเล่นอยู่ มาไม่ทันเพื่อน เดี๋ยวค่อยไปตามมาให้กินนะครับยังยังเหลือเยอะอยู่ อิ่มแล้วใช่ไหมนี่ อิ่มแล้วครับอิ่มก็ให้ลงเลยเอาอิ่มแล้วใช่ไหมนี่ไหนดู อิ่มไหมนี่ เอา อิ่มแล้วครับผมไม่กินแล้ว เอาลงให้เพื่อนกินเอาลงมาข้างล่าง อึ๊บนี่นะครับ อิ่มแล้วครับ อ๋อยังไม่อิ่ม อยากลงมากินข้างล่างเหมือนกับเพื่อน ตามใจ ต้องเฝ้าตรงนี้แล้วครับให้น้องอิ่ม บางตัวอิ่มก็ไปวิ่งเล่นแล้ว <laughs> พี่ๆเขาก็อิ่มแล้วนะครับไปวิ่งเล่นแล้วเหลือแต่ตัวเล็ก กินหลัง เอา กินนี่แหละ เอา พี่กินอิ่มแล้วเขาไปกินน้ำกันนะครับนี่ก็ไม่ได้เอาน้ำมาไว้ตรงนี้นี่ก็ตักมาให้กินพิเศษหน่อยเอา <laughs> ดูแล วี ไอ พี หน่อยนะครับนี่ น้ำก็ส่งถึงที่เลย เอาอีกไหม น้ำดื่ม กินทั้งขนมทั้ง อาหารทั้งข้าวผสมกันเลยอาหารกระป๋อง วันนี้อิ่มพิเศษหน่อยข้าวติดหัว เดี๋ยววางไปอาบน้ำให้เนาะ โตไวนะครับนี่น้องๆเนี่ยแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็ไว้ตรงนี้นะครับน้องๆที่ยังไม่กินหิวก็เดี๋ยวมากินนะครับ เหลือหลายตัวอยู่เขาไปเล่นอยู่ นี่ก็เทรวมกันไปเลย เผื่อ ตัวที่ยังไม่หิว เทใส่รางไว้นะครับผมนี่จะได้ไปล้างเก็บ เมียนพระมานี่มานู่นมาแล้วครับ ไปเล่นไหนมามามากินข้าวเนี่ย มาแล้วครับ ไปเล่นไหนมาแล้วนี่ อะ มายังไม่มา ไม่หิวแล้วไง น่าจะไม่หิวนะครับ ไปแล้วไม่หิว อิ่มนี่เองถึงไม่ยอมมากินนะครับ โน่น อิ่มแล้วก็ไปวิ่งเล่นกันอย่างนั้นแหละครับนั่นเห็นไหม สนุกเขาแหละมานี่มา นี่มา น้องๆก็นี่แหละครับผมสมบูรณ์ทุกตัวเลย นู่นท่านเมียนพระนะครับ กินอิ่มกับเขาเลยกินขนมแต่เย็นแล้ว เอา กินขนมอิ่มแต่เย็นแล้วนี่ ไม่กินข้าววันนี้ เดี๋ยวให้กินดึกๆเอานะ หิวก็มากินแล้วกันเนี่ย ใส่รางไว้นะครับผมนี่ เดี๋ยวหิวก็มากินอีก ผสมข้าวแล้วก็อาหารกระป๋องอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็พากันเล่นนะครับผม ดูครับ หยอกกันสนุกแหละ น้องๆอิ่มก็เดี๋ยวไปล้าง อุปกรณ์เก็บก่อนนะครับผม ไปก่อน อิ่มแล้วก็ล้างภาชนะเก็บนะครับ หลังเราก็มาให้ ของใช้ก็สำคัญนะครับผม ใช้แล้วก็ทำความสะอาดไว้ รอบหน้าเราก็ได้มาใช้ใหม่ จะสะดวก ถ้าเราไม่ล้างเก็บไว้แล้วรอบหน้ามาก็หาใช้ลำบาก อีกอย่างก็สุขภาพน้องๆด้วยนะครับ เวลาเราคว่ำไว้แห้งเราก็จะดูน่าใช้นะครับผม ที่เหลือก็มีมาเสริมนะครับนี่มาเรื่อย นู่นอิ่มแล้วข้างหลังก็หยอกเพื่อนนะครับผม นะ หยอกเพื่อน เขาหยอกเพื่อนได้นะครับแต่เพื่อนหยอกเขาไม่ได้อ่าแบ่งกันกิน เวลาให้กินจริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเวลาเห็นเพื่อนกินก็อยากกินด้วย สนุกครับกิน กินกันหลายตัวนะครับก็เหมือนเรานี่แหละ เวลากินคนเดียวก็ไม่อร่อยถ้ากินหลายๆคนก็จะอร่อยนะครับ ใส่รางให้แบบนี้นี่แหละง่ายดี เสร็จแล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวนะครับผม เอาขยะไปทิ้งก่อน ถ้าเราไม่เอาไปทิ้งเนี่ยน้องๆจะมาเขี่ยนะครับผมประจำเลย เจอต้องรีบเอาไปใส่ถังขยะใหญ่นะครับผม จะมีที่ทิ้งขยะอยู่ นี่ ไปทิ้งขยะก็ไปด้วยนะครับผม เห็นไหม ถังขยะก็มีเชือกลากด้วย ไปไปไป <laughs> ให้อาหารเด็กๆเสร็จแล้วครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับผม ผ่อนคลายเลยสบายใจนอนหลับฝันดีแล้วครับคืนนี้ ไป